สวัสดีครับพบกับสุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ เผยมาโน่รอข้อเสนอทีมในไทยยังไม่สนคุมทีมเซเลงอตามที่ตกเป็นข่าวลือ รักประเทศไทย มีรายงานเปิดเผยนะครับว่ามาโน่ โพลกิ้งไม่ได้ให้ความสนใจที่จะไปคุมทัพเซเลงอ FC ทีมดังจากลีกมาเลเซียตามที่ตกเป็นข่าวลือแต่อย่างใดเพราะเจ้าตัวกำลังรอข้อเสนอจากทีมในไทยลีก ความเคลื่อนไหวนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดของมาโน่ โพลกิ้งอดีตกุนซือทีมชาติไทยที่ตกเป็นข่าวลือหลังจากที่สื่อในมาเลเซียรายงานมาว่ากุนซือรายดังกล่าวตกเป็นตัวเต็งที่จะเข้าไปคุมทัพซาลงอ FC ทีมดังในลีกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกในฤดูกาลใหม่ 2024 แทนที่ของตันเซงโฮที่ย้ายมารับงานคุมทีมโปลิศเทโร FC โดยล่าสุดได้มีรายงานจากคิดสายโค้งเปิดเผยมาว่า มาโน่ โพลกิ้งจะไม่ย้ายไปคุมทัพสโมสรเซลงอ FC อย่างที่ตกเป็นข่าวเพราะเจ้าตัวอยากจะทำงานในประเทศไทยต่อรักประเทศไทยและกำลังรอข้อเสนอของทีมในศึกไทยลีกหลังว่างงานจากการแยกทางกับทีมชาติไทย โดยสำหรับมาโน่ โพลกิ้งเคยทำงานคุมทัพทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการไปทั้งหมด37 นัดชนะ 21 เสมอ 8 แพ้ 8 ยิงได้ 69 ลูกเสียไป 37 ลูกพร้อมกับพาทีมชาติไทยเป็นแชมป์อาเซียนคัพรายการเดียว 2 สมัยซ้อนในปี 2020 และปี 2022 นะครับ ส่องสถิติเคนเนตดูกอล หลังบัญชาเกมช่วยบุรีรัมย์ทุบ BU 3-2 เปิดสถิติของเคนเนตดูกอลนะครับมิดฟิลด์ตัวใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังบัญชาเกมในแดนกลางช่วยทีมเปิดรังชนะทูแบงคอกยูไนเต็ดไป3-2 ในนัดที่ผ่านมา โดยดาวเตะในวัย 30 ปีนะครับอย่างเคนเนตวิลเลียมดูกาลมิดฟิลด์ชาวไทยลูกครึ่งออสเตรเลียย้ายมาร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดเล็กที่ 2 ที่ผ่านมาพร้อมกับเข้ามายกระดับเกมในแดนกลางให้กับทีมและสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจในเกมช่วยทีมแซงชนะทูแบงคอกยูไนเต็ดไป 3-2 ขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงเดี่ยวๆแล้วจากการกวาดไปถึง 45 แต้มบนตารางคะแนนในศึกลีโวไทยลีก 2023-2024 หลังผ่านไป 20 เกมโดยสำหรับสถิติส่วนตัวเคนเนตดูกล่าวเกมช่วยปราสาทสายฟ้าเต็มเกม 90 นาทีแล้วเอาชนะทัพแข้งเทพไป3-2 เจ้าตัวมีผลงานดังนี้ สัมผัสบอลทั้งหมด 53 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 45 ครั้งจากทั้งหมด 47 ครั้งผ่านบอลแม่นยำ 96% ผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 7 ครั้งวางบอลยาวแม่นยำ 100% แย่งบอลสำเร็จ 2 ครั้งจากทั้งหมด 2 ครั้งคิดเป็น 100% ชนะการดวลบนพื้น 3 ครั้ง จากทั้งหมด 3 ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 100% ตอนนี้สำหรับโปรแกรมในศึกลิเวอร์ไทยลีกฤดูกาล 2023-2024 แมตช์เดย์ที่ 21 บุรีรัมย์มีคิวบุกไปเยือนชลบุรี FC ในวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม ตามเวลาประเทศไทย 18.00 น.ณ สนามชลบุรี UST Stadium ถ่ายทอดสดทาง AIS Play True Vision และ 3BBGG TV เรียกได้ว่าซื้อมาโคตรคุ้มนะครับคนนี้ สื่อญี่ปุ่นเปิดเผยค่าเหนื่อย2แข้งไทยที่ค้าแข้งในศึกเจลีก 1 ของญี่ปุ่นในฤดูกาลนี้ สื่อในประเทศญี่ปุ่นเปิดเผยค่าเหนื่อยนักเตะในศึกเจลีก 1 ฤดูกาล 2024 โดยแข้งชาวไทยของเราอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาได้รับค่าเหนื่อยสูงกว่าสุภโชคสารชาติความเคลื่อนไหวนะครับหลังจากการเปิดฤดูกาลใหม่ในศึกเจลีกวันฤดูกาล 2024 ล่าสุดทางซ็อกเกอร์มอนนี่สื่อจากประเทศญี่ปุ่นก็ได้ออกมาเปิดเผยค่าเหนื่อยของนักเตะที่ค้าแข้งในลีกสูงสุดในแดนซามูไรรวมถึงค่าเหนื่อยของ2นักเตะไทยอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาที่ค้าแข้งกับโอระเรดไดมอนด์และสุภโชคสารชาตินรกคนสำคัญของคอนซาโดเลซัปโปโร โดยค่าเหนื่อยของทั้งสองคนที่มีการเปิดเผยออกมานั้นในรายของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาได้รับอยู่ที่ปีละ 27 ล้านเยนหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเดือนละ 537,000 บาทส่วนเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติได้รับปีละ 26 ล้านเยนหรือประมาณ 518,000 บาท โดยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปนะฮะในศึกเจลีกวันฤดูกาล 2024 ต้นสังกัดของทั้งคู่จะโคจรมาดวลกันในเกมนัดที่ 3 ของฤดูกาลโดยอุระเรดไดมอนด์เตรียมออกไปเยือนคอนซาโดเลซัปโปโรในวันที่ 10 มีนาคมนี้ที่สนามซัปโปโรโดมตามเวลาประเทศไทย 11.05 นาฬิกาก็เรียกได้ว่าเป็นศึกไทยดาร์บี้แมตช์นะครับ ก็เอกนิษฐ์ได้เงินเดือนมากกว่าสุภโชคนิดหน่อยนะครับก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ด่วนมุมมองของลีซอร์หากโจนาธานเข็มดี comeback ทีมชาติไทยในยุคของมาซาทาดะอิชิอิ หลังจากโจนาธานเข็มดีประกันหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กในวัย 22 ปีเจ้าของส่วนสูง 190 เซนติเมตรทำผลงานสุดโหดช่วยต้นสกัดราชบุรีไหลพ่าย 5 เกมติดต่อกันแล้วกระทั่งเกิดกระแสจากแฟนบอลเชียร์ให้มาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นดึงตัวโจนาธานเข็มดีติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการแข่งขันบอลโลกมีนาคม 2 นัดที่พบกับทีมชาติเกาหลีใต้ ล่าสุดลีซอร์ธีรเทพวินัยไทยกองหน้าระดับตำนานทีมชาติไทยเปิดใจเห็นฟอร์มโจนาธานเข็มดีกับราชบุรี FC เหมือนหมาดีที่พยศสมควรอย่างยิ่งนะที่จะมีชื่อติดทีมชาติไทยในยุคของอิชิอิดวลกับเกาหลีใต้ผมขอยกคำพูดของพี่โย่งวรุษศรีวคะที่บอกเอาไว้ว่าโจนาธานก็เหมือนม้าดีที่พยศเขาคงมีความสามารถที่ดีและผมเชื่อว่าเขามีความสามารถอยู่แล้วแต่ที่ผ่านมาด้วยปฏิกิริยาต่างๆด้วยความที่เขาเป็นเด็กนอกเขายังไม่เข้าใจความเป็นไทยมากเท่าไหร่ ตอนนี้เขามาอยู่เมืองไทยและเล่นในไทยลีกสักพักหนึ่งแล้วและฟอร์มการเล่นก็ดีด้วยเขาไม่ผิดที่จะมีโอกาสกลับมาติดทีมชาติไทยแต่ก็อยู่ที่ตัวเขาเองเขาเคยบอกว่าจะไม่เล่นทีมชาติเพื่อโฟกัสกับสโมสรซึ่งสุดท้ายผลงานของเขาก็เป็นเครื่องพิสูจน์จะกลับไปติดทีมชาติไทยก็ไม่ผิดครับเพราะเขาคือม้าดีที่พยศ กุนซือราชบุรี FC พูดถึงลูกทีมเจ้าโจเกี่ยวกับการติดทีมชาติไทย คาร์ลอส เปนยากุนซือราชบุรี FC ตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวหลังถูกถามถึงโจนาธานเข็มดีประกาศหลังลูกทีมคนเก่งว่าถึงเวลาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วหรือยังโดยกุนซือชาวสเปนเปิดเผยว่าไม่ใช่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับผมเป็นหน้าที่ของเฮดโค้ชทีมชาติไทยมาซาทาดะอิชิอิตอนนี้โจนาธานเข็มดีอยู่ในฟอร์มที่ดีกับราชบุรี FC ซึ่งถ้าเขารักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็จะช่วยทีมชาติไทยได้คาร์ลอส เปนยา ออกมากล่าวก่อนเกมที่เสมอกับตราด FC ไป 2-2 เมื่อวันที่ผ่านมา โดยสำหรับโจนาธานเข็มดีนะครับลงเล่นในลีกฤดูกาลนี้ไปแล้ว 16 เกมนะครับยิงได้ 1 ลูกและลงเล่นในศึกเอฟเอคัพ 1 นัดและลีกคัพอีก 1 นัดนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 5 มีนาคม